โอเคนะครับ นี่ฮะ นี่คือต้นแม่นะครับที่เอาไปท้ายสุดนะฮะ อันนี้แต้มที่1นะครับของวันนี้นะฮะ มาดู แต้มที่2ครับผม นี่คือแต้มที่2นะครับ สวยครับ แต้มที่3อยู่ข้างในนะครับสวยดูครับด่างลงก้านเลยนะฮะดูเส้นก้านนะครับ ยังไงฝากติดตามช่องของพี่ชายด้วยนะครับคนสิงห์บรรณาด่างนะครับผมพวกเราคนหาบอลเช่นกันนะครับ ก็ฝาก ทุกคนด้วยนะครับ2แต้มแล้วนะครับ2แต้ม ดูแต้มที่3อันนี้ก็เลยมานิดนึง นะฮะ อันนี้เป็นแต้มที่3ครับผม สวยงามครับ ด่างฮาร์ปอย่างเดียวนะครับ ครึ่งใบอย่างเดียวนะครับ ได้ดงนี่ ไม่มีด่างนิดๆหน่อยๆนะฮะด่างครึ่งใบครึ่งใบเลยนะครับ เมื่อวาน สวยๆงามๆก็ มีคนจองแล้วนะครับขอบคุณพี่อั๋นด้วยนะครับ นี่ก็เนี่ย นี่ก็อยู่ใกล้กันกับตัวนู้นนะฮะไม่รู้ว่า อ๋อเป็นก้านเดียวกันนะครับนี่นะฮะ เป็น ต้นเดียวกันนะครับกับต้นที่ด่างนี่ฮะต้นก้านเดียวกันนะครับโอเคนะครับสวย ถือว่าด่าง2ใบนะครับติดนะฮะ นี่ก็ น่าจะมีเยอะครับ3แต้มเลยใช่3แต้ม3แต้ม เนี่ยเป็นไวรัสก็มีนะครับแต่ไม่เอา นะฮะ3แต้ม นะครับ ผมจะดูนะฮะผมจะดูตรงก้านนะครับถ้าก้านเขาลายนี่เขาจะด่างนะครับ แต่นี่ด่างหรือว่า อ๋อ โอ้โหเป็นไวรัสครับผม ตรงนี้ส่วนมากจะเจอด่างนะครับส่วนมากจะไม่ใช่ไวรัสส่วนน้อยเลยนะฮะ3แต้ม มีนะครับมีอีกฝั่ง ตรงซ้ายมือผมนะครับ ที่เลยเมื่อกี้ไปอีกนะครับ เท่าที่ผมเห็นนี่มี ต้นด่างโผล่มานะครับ เห็นชัดเลยนะครับต้นด่างต้นใหญ่แต่ผมไม่เอานะครับผมจะเอาต้นเล็กๆก็พอนะครับ โอเคนะครับ3 แต้ม ตรงนี้ไม่ค่อยมีนะครับจะ มีแค่ต้น เมื่อกี้นะครับ ด่าง2 ใบนะครับ สวยงาม สนใจสอบถามมาได้นะครับ ราคา เบาๆนะครับไม่แพงฮะ ทำไม่ได้ นี่ครับจะเป็นร่องรอยที่ผมมาเมื่อวานนะครับ พลึบเลยนะฮะ1 แต้ม2 แต้ม3 แต้มนู่นนะครับ ถ้าจะเอาต้นนี้ไปอีกก็4 แต้มนะครับ นี่ฮะ เขาจะเป็นอย่างนี้ฮะด่างครึ่งใบนะครับ สวยอยู่นะครับ แต่นี่จะเป็นต้นใหญ่นะครับ ทั้ง2 ต้นเลยนะครับ เจออยู่หลายฮะเยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่ดูก่อนนะครับ เมื่อกี้เอาไป1 ชุดแรกนะครับเอาไปแล้วนะครับลงกระถางเรียบร้อยนะฮะ นี่กลับมาเอาชุด2นะครับ ชุด2ว่าไง ชุด2นี่นะครับ นี่นะฮะ โอเค โอเคนะครับยังไงผมขออนุญาต ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะหา บอนต่ออีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะ เอาเขาไปลงกระถางนะครับ ไปทีเดียวนะครับ ฝากติดตามช่องของผมและช่องพี่ชายนะครับคนสิงห์บอลนาด่างด้วยนะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับบอนราคา พอไปได้นะครับ ราคาจับต้องได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับผม